Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะ โอ้เช้านี้เงินหมื่นเฟสสามกำลังจะมาแล้วนะคะ ต้องบอกว่ากำลัง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่งอยู่ในขั้นของการรับหลักการของเงื่อนไขของการแจกกลุ่มนี้นะคะ คือ สิบหกถึงยี่สิบ ปีเท่านั้นนะคะ ไม่ฟังไม่ผิด อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีเท่านั้นนะคะ กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มอื่นรอไปก่อนก็คือกลุ่มที่ทำงาน กลุ่มที่แบกประเทศอยู่ กลุ่มที่จ่ายภาษีอยู่ กลุ่มที่จำเป็นจะต้องใช้เงิน กลุ่มที่มีภาระมากมาย กลุ่มหัวหน้าครอบครัวรอไปก่อนนะคะ เพราะเขาจะแจกเด็กๆก่อน แจกอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะคะ ซึ่งตรงนี้ยังเป็นช่วงของการรับหลักการ เดี๋ยวเราต้องรอส่งเข้าครม.แล้วก็ต้องผ่านขั้นตอนครม.ก่อนอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คาดว่าอาจจะสักปลายๆเดือนพฤษภาคมหรืออะไรประมาณนั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็อ่ะ เขาบอกว่าจะเป็นรูปแบบของดิจิตอลวอลเล็ตแหละ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือแจกกลุ่มเปราะบางไปใช่ไหมคะ แล้วก็แจกผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเขาที่ว่านี้ก็คือทางรัฐมนตรีกระทรวงการคลังทั้งหลายนะ รัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีว่าการเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะให้เรียกเฟสเนี่ยเฟสอายุ สิบหกถึงยี่สิบ เนี่ยว่าเป็นเฟสหนึ่งเออ เพราะว่าเพิ่งจะเข้าสู่ระบบดิจิตอลเป็นแบบเหมือนกับชื่อที่เขาหาเสียงไว้ดิจิตอลวอลเล็ตนั่นเองก่อนหน้านี้แจกเป็นเงินสดไงพอแจกเป็นเงินสดปุ๊บไม่อยากให้นับเออแต่ว่าเอาง่ายๆก็คือเงินหมื่นเฟสสามเงินหมื่นเฟสที่สามนะคะ หลังจากที่มีการเอาแจกไปก่อนหน้านี้แล้วเป็นเงินสดแล้วก็รอบนี้จะแจกเป็นดิจิตอลถามว่า แล้วทำไมไปแจกเด็กอะบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็มีภาระมากมายไม่ใช่เหรอทำไมเขาไปแจกเด็กก่อน เหตุผลของทางกระทรวงการคลัง อย่างคุณเผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะเขาบอกว่าเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มี digital adoption สูง digital adoption ก็คือเป็นกลุ่มที่ตื่นรู้เทคโนโลยี เป็นกลุ่มที่มีการรับเทคโนโลยีได้สูงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมาะแก่การทดลองระบบ ทดลองระบบดิจิทัลวอลเล็ตนั่นเอง คำถามสำคัญก็คือ เอ๊ะแล้วกลุ่ม Gen Y Gen อะไรอย่างนี้ เขาเป็นคนไม่เอ่อไม่ค่อยรับเทคโนโลยีเหรอ เอาจริงๆ นายกรัฐมนตรีก็ Gen Y นะคะ ทางคุณเผ่าภูมิเองอายุ สี่สิบสอง เนี่ยก็ Gen Y นะคะ เออข้าจะบอกว่ากลุ่ม Gen ที่เขาแจกอยู่คือ สิบหกถึงยี่สิบ อันนี้ Gen Z เลยนะ Gen Z เลยนะคะ โอเค แน่นอนเด็ก Gen Z Gen Alpha เนี่ยก็คือจะเป็นพวกแบบเทคโนโลยีจ๋าอยู่แล้วแหละ แต่ถามว่า Gen Y ไม่หรอ Gen Y ก็ยังเป็นพวกเทคโนโลยีสูงอยู่นะโยคิดว่านะ แล้วถ้าพูดอย่างนี้นะ โอ้โห ในรัฐบาล ในรัฐบาลต้องมีแต่คนไม่ตื่นรู้เทคโนโลยีแน่เลย เพราะมีคนสูงอายุค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็จะมีเนี่ยรุ่นคุณเผ่าภูมิ รุ่นคุณอุ้งอิงอย่างเงี้ย แล้วก็รุ่นฝ่ายค้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเขาก็จะมีรุ่นของแบบ Gen Y อย่างเงี้ยเยอะอะเออแต่กลุ่มเหล่านี้อยู่ในหมวดกลุ่มไม่ digital adoption นะคะ คือลักษณะก็คือแบบไม่ตื่นรู้ทางเทคโนโลยี ข่าวนี้เนี่ยพอออกไปนะ มันก็มีคนตั้งคำถามเยอะเลย แน่นอนเด็กๆเขาคงดีใจ เห็นนักข่าวไปสัมภาษณ์เด็กๆนะคะเขาก็บอกว่าเขาดีใจ เออเขาก็จะได้เงิน ก็จะเดี๋ยวจะซื้อของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ เอาไปเอาไปใช้จ่ายในช่วงของแบบอุปกรณ์การเรียนการศึกษา ไปใช้เพื่อกระตุ้นเรื่องของการการเรียนรู้ต่างๆอ่าสัมภาษณ์มาแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมาประมาณนี้ทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าทางผู้ปกครอง ผู้ปกครองเองเขาก็โอ้ ทีค่าเทอมเนี่ยพ่อแม่จ่าย ที่ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยพ่อแม่จ่ายค่าของค่ากับข้าวค่าในบ้านพ่อแม่จ่ายแต่ว่าไม่ได้เงินนะคะคำถามสำคัญก็คือไม่มีตังค์หรอ คือไม่มีตังค์หรือเปล่าก็เลยต้องใช้กลุ่มนี้ไปก่อนกลุ่มเนี้ยกลุ่มกลุ่มกลุ่ม สิบหกถึงยี่สิบ ไปก่อนเออเขาบอกว่าทางรัฐบาลนะคะบอกว่าไม่ใช่เงินนะมีกระสุนดินดำมีเต็มเลยมีอยู่แสนห้าพันล้านอ่ะเอ้ยแสนห้าหมื่นล้านอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ไม่ใช่ว่าถังแตกมีตังค์แต่เอากลุ่มนี้ก่อนเพราะกลุ่มนี้เหมาะแก่การทดลองระบบเอเหมาะแก่การทดลองระบบรวมไปถึงคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่าเขาใกล้จะเปิดเทอมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไปซื้อของก็จะมีช่วยช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจแอบคุณสิริกัญญาวันก่อนวันก่อนก่อนที่จะมีเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตเฟสสามเนี่ยนะเรื่องเงินหมื่นเฟสสามเนี่ยนะคุณสิริกัญญามีการเขียนแบบโพสต์เอาไว้ยาวเลยลักษณะแบบชีพจรเศรษฐกิจกราฟเศรษฐกิจอย่างกับชีพจรคนตายก็คือมันนิ่งอ่ะทำไมมันไม่แบบกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแบบนี้มันนิ่งอ่ะเหมือนชีพจรคนตายเลยอะไรแบบนี้นะคะซึ่งทางรัฐบาลเขาก็บอกว่าเดี๋ยวทางโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อกระตุ้น จี ดี พี อย่างเดียวมันมีไว้สำหรับวางวางพื้นฐานเรื่องการใช้จ่ายในรูปแบบดิจิตอลแล้วก็ช่วยลดความเหลื่อมล้ำอะไรต่างๆแอบางคนก็บอกแด่ ที่ตอนหาเสียงอ่ะเอาเรื่อง จี ดี พี ไว้เป็นอันดับแรกเรื่องอื่นๆเป็นผลพลอยได้ทีนี้พอ จี ดี พี ไม่ขึ้นก็เลยเอาเรื่องอื่นๆขึ้นมาเป็นอันดับแรกอย่างนั้นหรือนะคะอ่ะก็ติดตามกันไปนะคะเรื่องของเงินหมื่นเงินหมื่นที่จะได้จากนี้ไปทางทางกระทรวงการคลังบอกอยากให้เรียกเป็นเฟสหนึ่งเพราะเพิ่งจะจ่ายเป็นดิจิตอลเป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้จ่ายเป็นเงินสดคำถามก็อีกอ่ะมีอีกอ่ะแล้วก่อนหน้านี้จ่ายเงินค่าอะไร จ่ายกลุ่มผู้เปราะบางจ่ายกลุ่มผู้สูงอายุไปค่าอะไรอ่าจ่ายเงินแบบเยียวยาช่วยเหลือคนจนจ่ายเงินเบี้ยคนชราหรืออย่างไรถ้าจะนับเฟสนี้เป็นเฟสแรกอ่ะติดตามกันดูนะจ๊ะใครได้ก็ยินดีด้วยใครไม่ได้ก็ รอไปก่อนนะจ๊ะ